อุ้ยอุ้ย้อุ้ยตกใจเลย
โอ ยตกใจ
ไม่คิดว่าปู่กับย่าจะมา น่าดีดีน่าดีดีใจไหมลูกดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหมคะ อ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยกรีดดังเลยลูก
เพิ่นตกใจหลายเพิ่นดีใจหลายอุ้ยโอ้ยเพิ่นตกใจหลาย
จะเอป้าป๋าไง
ไม่คิดว่าปู่กับย่าจะมา โอ้ยโอ้ยร้องเสียงหลงเลยโอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารเพิ่นจะไปบอกแม่เพิ่นวางไหนอ๋อเพิ่นจะไปบอกแม่เพิ่นวางไหน มามาหามะลิค่ะมารับมะลิค่ะ อาหาพุทธเจ้าหน่อยอ้ายหาพุทธเจ้าหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตกใจเลย ท่านไม่คิดว่าปู่กับย่าจะมาด้านดีดีด้านดีดีใจไหมลูกดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหมคะ ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นตกใจหลายเพิ่นดีใจหลายโอ้ยเพิ่นโอ้ยเพิ่นเพิ่นตกใจหลายเพิ่นไม่คิดว่าปู่กับย่าจะมา เอ้ยโอ้ยร้องเสียงหลงเลยโอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารเพิ่นจะไปบอกแม่เพิ่นวางไหนเอ้าเพิ่นจะไปบอกแม่เพิ่นวางไหนเอ้าเพิ่นจะไปบอก เพิ่นอ้าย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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ยดีใจหลายโอ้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 ยเขินเขินเขิน โอ้ยเพิ่นบอกคิดว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ไปอิดแม่อยู่เป็นเพื่อนเหรอไปอิดแม่อยู่เป็นเพื่อนเหรอคะ เฮ้ยไปอิดแม่ไปด้วยบอกไปอิด ไปปะ
<laughs>
ไปไปโชว์ก่อน เร็ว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  อ่ะเร็ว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 มาขี่เร็ว มาขี่ให้ช่วยปูด้วยหน่อยแล้วโอ๊ยขาเอ้ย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 ดีใจเหรอโอ้ยมาให้ย่าหอมหน่อย ให้ย่ากอดหน่อยมา ไปหาหมอกันรีบไปหา
พามารีไปเที่ยวก่อน
ยา
แปลบุญ
พามารีไปแปลบุญ
ชอบไปลุยน้ำมันชอบเป็นแผลใช่ไหม
พาไปนี้ไปบุญ
ทำไม เขากิน อ่ะข้าวจีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้ะเอาดูอ่ะเอ้ยมะลิของย่า เป็นเช้าแล้ว มะลิของย่าเป็นเช้าแล้วนะ จุ๊บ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 
ไป
เขาก็บ่ซื้อขายแล้วเครื่องสอบก็ได้ต้องซื้อเป็นสอบอ่ะนี่นะคะสาธุเอานะคะคนทางไกลนะคะป้ากิฟนะคะ แม่ซื้อของไปเข้าโรงทานให้ถวายเอ่อครูบายานะคะ ครูบายาเพิ่น เพิ่นเพิ่นจะเอาบุญผ้าป่าพรุ่งนี้โอ้ซื้อเยอะแยะเลยค่ะหมดหลาย ก็หมดน้อยหมดมากก็ไม่ว่าขอให้ได้บุญเยอะๆอย่าให้อดให้อยากเด้อเขาลงทาน ซื้อของใช้ของสอยของอยู่ที่กิน ซื้อเนื้อซื้อเถอะซื้อ ไก่ซื้อกาวนะโอ้ยปู่ชัยไปแต่ได้บุญคักวะเหงื่อแตกเหงื่อแตนแต่ พอถ้าจัดเสร็จแล้วแม่ก็จะไปรับน้องมะลิเลยนะคะ น้องมะลิคอยจะให้แม่ไปรับอยู่ที่บ้านเนาะ ไปรับอยู่แม็กแลนด์นะลูกเนาะเออโอ้ยปู่ชัยมาไม่เจอน้องมะลิปู่ชัยหงุดหงิดเลยค่ะ ไม่อยากไปวัดเลยค่ะ ปู่ชัยคิดถึงน้องมะลิหลายค่ะ ย่าก็คิดถึงค่ะ อ่ะ ตอนนี้กำลังจัดของอยู่นะคะคอยพ่อกัฟไปหาหมออยู่นะคะ พ่อกัฟคะให้หายเร็วๆนะคะจะได้พา ครอบครัวพาพ่อแม่ไปเอาบุญนะคะ อ้าวมะลิมะลิมา มะลิขึ้นรถแล้วนะคะปะกี้ปะลิจะกลับแล้วนะคะจะกลับหนองหานกับปู่กับย่าแล้วนะคะ โอ้นี่ไงมะลิน่ะมันยังไม่นอนเลยมะลิน่ะมะลิยังไม่นอนเลยป้ากิ๊บยังไงไม่ไงไงเห็นไหมคะ เนี่ยเออเออหยอกกับปู่อยู่ ยาย่ายาย่ายาย่า อะไรลูก
เอาไปเลยทีนี้
ขาวนอน ไปเลยค่ะ โอ้ย
มาลีน้อย
เจ้าจีจริงจริงจ้าจีจริงโอ้ยทำผมสวยจังเลยทำผมน่ารักจังเลยค่ะ ไปไหนไปวัดไงลูก
ไปวัดทำบุญ
ไปวัดทำบุญอยู่ไกลๆนู่น อยู่บนภูเขานั่นเถอะ ยังอ่อนสั้นน้องมะลิอยู่ส่งรูปไปให้ มานั่งทางนี้มา พ่อยกเก้าอี้มานั่งมา ถ่ายถ่ายน้องมะลิด้วย
ตวาวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก เสปัทวิปคะเรอภิเส
มาวัดป่าบ้านเลิง
กสุ มังค
กำลังอันตักน้ำมนต์ให้ญาติโยมนะคะ
ลังสุปา ภา ตังสุโห
วันนี้เป็นบุญญาติโยมที่ได้มา
ติตังสุขโน
ซื้อ
สุโมโห
ของข้อมูลไปสาธุด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต
ถ่ายรูปกันสาธุด้วยเดี๋ยว นะฉันอ่านออก
อืม
คือเดี๋ยว อ่านว่าอะไรไหนชื่อน้องมะลิอยู่ไหนคะ
น้องมะลิกี่ขวบแล้ว
โยมทุกคนจะได้เข้ามาเป็นพยาน
สองขวบ
สองขวบสิบเดือน
แปดเดือนสิบเดือน น้องมะลี มาทำบุญวัดป่าบ้านเลิงมาทอดพระป่าครับ
น้องมะลิมองกล้อง ยิ้มหวานเร็ว
อืม
เอาเอาคุณอุ้มหน่อยอุ้มถ่ายรูปหน่อยลูก อ่าตอนนี้นะคะ
อ่าพร้อมแล้วก็
กำลังจะทอดผ้าป่านะคะ
ยกถวายพระคุณเจ้าได้เลย
กำลังจะทอดผ้าป่าเอาให้ญาติธรรมได้บุญให้แม่หนมได้บุญให้พี่กิฟได้บุญด้วยเด้อให้นัดได้บุญด้วยสาธุ
อ่าพร้อมกันตัวเล็กยกขึ้นพร้อมกันช่วยกัน เออ ก็เป็นสถานเป็นที่สำนักปฏิบัติธรรมสำหรับ อายกอีกยกอีก ญาติโยมนะครับ อีก เออสาธุ
ตัวแสบ งอแงมานั่งอยู่ในรถ กำลังรอ พระท่านเอ่อสวดกฐินเอ่อสวดพระป่า น้องตัวแสบ เล่นรถปู่ละ <laughs> นี่พี่ๆน้องๆเขาก็เข้ามา ทำบุญ พี่ๆ อืม <laughs> ใช่ไหม พี่เช้าชื่ออะไรเนาะนี่เนาะ พี่เช้า <laughs>
พี่สาวคนสวย พี่สาวอันนี้ใคร น้องมะลินะนะเห็นไหมพี่เขารู้จักน้องมะลิว่างั้น
น้องมะลิ
อันนี้พี่อันนา
พี่อันวาเออพี่อันดา
พี่อันดา พี่อันดาชื่อว่าพี่อันดาค่ะลูก
อืม
พี่อันดา พี่อันดา
<laughs> ครับ
พี่อันดา
นอนแล้ว จะโทรหาใครเนาะนี่เนาะ อืม
ศูนย์นี่ไงคะศูนย์ค่ะ
อ๋อ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อืม
ฮัลโหลใคร ใช่น้องมะลิไหมคะ
อืม อ๋อ อืม กี่ดื้อน้อย อ๋อ อ๋อ นั่น กี่ดื้อน้อยๆ อ่ะจุดจีจุดจี จุดจีจุดจุด อ๋อ อืมไปก่อกวน คนขี้ดื้อก่อกวนปู่กับย่าแล้ว อืม ก่อกวนปู่ย่านั่นน่ะ หน่อยกู ขี้ดื้อหลาย
เพิ่นเทแป้งแล้วเพิ่นก็เอามาทาหน้าปู่ <laughs> ดูหน้าปู่ชินะดูหน้าย่าชินะอืม
นี่เอาแป้งแป้งไปทาให้ปู่ให้ย่านี่เอาแป้งให้ทาให้ย่านี่
จะลื่นล้มนั่น ทาย่าทาย่า ว้ายทาน้องมะลิทาให้น้องมะลิเร็วรู้ โอ้ยทาน้องให้น้องมะลิเร็ว ทาให้น้องมะลิเร็วไหนไหนไหน ไหนคะ ไหนคะโอ้ปู่ไหมหน้าขาวย่าหน้าขาวไหม น้องมะลิดูหน้าย่าสิ ฮะ เอาวิ่งไล่ปู่วิ่งไล่ปู่เร็ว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  เร็ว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  อ่าวันนี้วันที่สี่ตุลาคมหกแปดนะคะอลิสาได้อ่า ได้ สองขวบกับอีกสิบเดือนนะคะ เอ้ยอลิสาน้อยมาครั้งนี้พูดเก่งแข็งแรงมากค่ะ จึงเต้นเต้นเต้นจึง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 อ่ะจึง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 อ่าอ่าอ่า ปู่ได้จับได้แล้วปู่ได้จับได้แล้วนี่นี่นี่ โอ้ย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 เร็วมากเลยมาครั้งนี้ แข็งแรง พูดเก่ง อืมมันได้รับบุญมันหนักบุญ จะจริงจริงอาจารย์จ้าจริงจริงจ้าจริงจริงแล้วลูกแล้ว โอ้ยอยากเข้ามาห้องป้ากิ๊บหลาย เต้นเต้นเต้นให้ย่าดูเร็วเร็วอยากมาห้องป้ากิ๊บหลายจูงแขนปู่เข้ามาเลยเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะกลับแล้ว เย็นนี้ก็กลับปะปู่ปะย่าแล้วเมื่อคืนนี้ย่ากับปู่ไปรับเอาที่แม็กแลนด์ค่ะว่าพ่อกับว่าพ่อกับไม่สบายค่ะ ก็เลยให้พ่อกับไปฉีดยานะคะ ฉีดยากับพ่อกับก็หายแล้วค่ะ ไปวัดป่าบ้านเลิงมาค่ะ เออทำบุญใหญ่เลยค่ะ โอ้ยให้ลูกให้หลาน ได้บุญได้กุศลนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆเป็นคนดีนะคะลูก อืมอืมอืมอ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ไงคนขี้ดื้อนี่ไง นี่ไงคนขี้ดื้อ นี่ นี่ไงจับไม่ได้จับไม่ได้
โอ้ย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  โอ้ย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 
จับกัน
โอ้ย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 
จับแล้ว
ลงลงลง อ่าออกจากบ้านแต่ตีห้านะคะไปถึงนู่นก็สองโมงทันทันทันได้รับพรอยู่ค่ะเพราะว่าไกลมากอยู่อำเภอปากชม บ้านวัดป่าบ้านเลิงวัดครัวยานะคะโอ้ก็เลยตับบาตรเข้าโรงทานซื้อของเข้าโรงทานเยอะค่ะสาธุสาธุเอออยากทำบุญใหญ่สักครั้งซื้ออาหารการกินเข้าโรงทานแล้วก็ถวายปัจจัยทำผ้าป่าร่วมสร้าง ห้องปฏิบัติธรรม วัดป่าบ้านเลิง
คนที่ดื้อ
โอ้ยห้าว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 ย่ากับปู่ไปรับเอาที่แม็กแลนด์นะคะ
จับมาเลย
พ่อกราฟไม่สบายค่ะพ่อกราฟฉีดยาแล้วก็หายแล้วก็ขับรถได้ค่ะเอารถใหญ่ไปนะคะ น้องมะลิค่ะ อุ้ยอุ้ย วันนี้วันที่สี่ วันเสาร์ที่สี่
จับได้แล้วจับได้แล้ว
เอ่อตุลาคมหกแปดนะคะไปทำบุญวัดป่าบ้านเลิงครูบายามานะคะ โอ้ โอ้ อยากเข้าห้องค่ะน้องมะลิตื่นตั้งแต่ตี น้องมะลิตื่นแต่ตีสามค่ะ
จับได้แล้ว
โอ้ย พอวัดไปวัดนี่ชอบ คุณคุณคุณฮาวจะตื่นแต่ตีสามเหมือนเท่ากับย่าเลยนะคะน่ะ
จับได้แล้ว
ไปตั้งแต่ตีออกจากบ้านตีห้าค่ะลูก มารอบสองค่ะนอนตื่นแล้วค่ะมาซะของป้ากิ๊บหมดเลย มาเล่นกิ๊บของป้ากิ๊บหมดเลย ทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ ทำอะไร โอ้ยทำงาน
โอ้ทำงาน
มันเห็นคอม
โอ
เล่นคอมเหมือ้นพ่อ เหมือนพ่อเหมือนแม่เพื่อนเพื่อนเรียกว่าทำงาน
ทำงาน ทำงานสิไม่ได้ทำงาน
ทำงานเพื่อนว่า
เออ
โอ้ย
โอ
คุณห้มอนี่ คุณหมอมะลินี่ ทำงานเร็วทำงานเร็วบอกปู่
งานเยอะ
<laughs> บอกปู่ให้ปู่ทำงานเร็ว วันที่สี่ตุลานะคะหกแปดค่ะอลิชาค่ะอลิชาตัวน้อยค่ะ
มะลิมาถึงแล้ว นอนดูอย่างเรียบร้อยสงบกินพุงนั่นโชว์พุง อืม หน้ากลมๆโชว์พุง อืมหลังจากไปเอาวนพระป่า ที่วัดบ้านเลิงวัดป่า วัดป่าบ้านเลิง วัดครูบายามีครูบาวิทย์ด้วยมีครูบาเยี่ยมด้วยงาน ที่พ่อผม มีครูอาจารย์บนด้วยสาธุมีหลายองค์ครับ งาน
โยน นี่
ไปหยอกเล่นกับพ่อกับแม่กับปู่กับย่า
ขอบคุณค่าก่อน
หมดแรง
เอาไหมคะ เอาไม่เอาเหรอ
อืม อืม
ไม่มี หล่อน
อืม
เอาเอาเก็บแล้ว
มะลิมาถึงแล้ว นอนดูอย่างเรียบร้อยสงบกินพุงนั่นโชว์พุง อืม หน้ากลมๆโชว์พุง อืมหลังจากไปเอาวนพระป่า ที่วัดบ้านเลิงวัดป่า วัดป่าบ้านเลิง วัดครูบายามีครูวิทย์ด้วยมีครูบาเยี่ยมด้วยงาน ที่พ่อผม มีครูอาจารย์บุญด้วยสาธุมีหลายองค์ครับ
โยน นี่
อืม ไปหยอกเล่นกับพ่อกับแม่กับปู่กับย่า
ขอบคุณค่าก่อน
หมดแรง
เอาไหมคะ เอาไม่เอาเหรอ
อืม อืม
ไม่มี นอน
หมูขนุนตุนนม อืม วันนี้อยู่บ้านกับป๊าป๊า หมาม่าทำงาน หมูตุนขนุนน้อย นะ แกะไดโนเสาร์ทำไงลูกหืม หืม นั่น เดี๋ยวมันก็พังหมดหรอกลูกหืม หืม เช้า นอน โอ้ย อาบน้ำแต่งตัวเสร็จกินนมสบายใจ Maliน้อยดูพื้น คีโป้โผ อืม เกาคีโป้ สบายใจ นม ซีรีส์หน่อย ไม่ยอมใส่เสื้อสีอื่นต้องเอาสีฟ้าบลูเท่านั้น ฟ้าค้นหาสีฟ้าบลูกว่าจะเจอ โอ้ มีตั้งหลายตัวไม่ใส่สักตัว ซีรีส์น้อย มามา
บายบาย
มาดูเฉา
บาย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 เอามือออกเถอะคะเอามือออก แล้วก็มาปั้นล็อกอันนี้จะเปล่า รีดูมาถ่ายรูป เอาไม่ใช่ว่าวิดีโอ ใส่แว่นเหมือนกันเลยค่ะ
หมูกระตุน อืม อืม หมูกระตุนเล่นสไลเดอร์หมูกระตุน นู่นพี่ช้างใหญ่อยู่ข้างล่างนั่นไง อืมไอ้หมูกระตุนลงเลยสไลเดอร์เลย ลงเลยลื่น เอาลงสไลเดอร์เร็ว จีจี้เหรอ อะไร นี่ไงจีจี้ จีจี้ตัวไหนอะไรน่ะ จีจี้ตัวไหนล่ะลูก นี่ นี่จีจี้เหรอช้างเล็กเหรอ กอดอีกโอ้ยลงไปกอดนั่น <laughs> หมดตุนนี่ นั่น อืม อืม อืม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  ไอ้นาย เออเล่นสไลเดอร์ อืม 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 ใครนอนก้น ใครนอนก้นก๊อกๆอ่ะ
ดูแล้วเหรอคะอยากใช้คน
อืม อืม ดีเจมะลิ ดีเจมะลิ ลูกอันทะ อืม เอานะ เอานะ <laughs>
อืม
อืม ดีเจมะลิอ่ะ
น้องนั่งชิงช้าเก่งแล้ว อย่าปล่อยนะลูก ปล่อยมือเดี๋ยวก็ร่วง
วันที่เจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันออกพรรษา